ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ทานใฝ่ธรรมทั้งหลายเนาะ วันนี้วันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่า ถ้าทางโลกก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่เนาะเดือนนี้ เนาะเป็นเดือนใหม่เป็นปีใหม่ เนาะ ผ่านไปแล้วก็เป็นปีเก่าเหมือนเดิมมาแหละ ผ่านแล้วผ่านไปเนาะ วันเวลาฮะ เหมือนสายน้ำเนาะ ไม่เคยไหลย้อนกลับมาเนาะ ไปแล้วไปรับไปแล้วไปเลยเนาะ เรียกว่าแห่งความเป็นธรรมชาติความเป็นแห่งอะไรอนิจจังเนาะเวลา ผ่านไป นะ มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ โลกก็หมุนไปอย่างนี้ นะ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่เป็นสัจธรรมเนาะ เพราะฉะนั้นผู้ไม่ประมาท ในการเวียนวนนะเวียนว่าย เรียกว่าสังสารวัฏ เนาะ ก็จะเริ่มเห็นโทษเห็นภัยการเกิดแก่เจ็บตายเนาะ เออ เพราะฉะนั้น จึงต้องตั้งอกตั้งใจฝึกฝน สติฝึกฝนปัญญา เอ่อ ให้กับตัวเองเรียกว่า เดินทางเข้าหาอริยทรัพย์ เรียกว่าทรัพย์ภายในเนาะให้กับตนให้จนได้ เออ จะได้หายจากความเพลินความลุ่มความหลงนะ ในการเกิดการตายนี้เนาะ เพราะฉะนั้น จึงได้นำเอาพระธรรมคำสอนนะ ที่พระพุทธเจ้าใช้ และก็ถือว่าเป็นอาวุธเป็น อ่าอ่าอะไรสติปัญญาที่พระเจ้าใช้เรียกว่ามรรค มาทำมาฝึกที่พระพุทธเจ้าได้สอนและก็ทรงใช้ได้เกิดผลเรียกว่ามรรคได้ว่าผลนะมาแล้ว เราจึงได้มาเดินตามรอยตามหลังนะ ตามพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ให้เข้าถึง ให้เข้าเห็นให้จิตมันเห็นทีนี้ฝึกกายแล้วก็มาฝึกจิต เรียกว่าฝึกสติฝึกปัญญาเนาะ เอ่อให้จิตเนี่ยหายออกจากความลุ่มความหลง เรียกว่าหายออกจากอวิชชาทำให้วิชาเกิดเนาะ วิชาจรณะสัมปันโนนี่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 นะ อ่ามีทั้งวิชามีทั้งจรณะ นะ อ่าให้ถึงพร้อมอ่าด้วยวิชานะอ่า เพราะฉะนั้นการฝึกสตินี่แหละเจริญสตินี่แหละเนาะ ที่พระพุทธเจ้าทรงดำรงธรรมมาแล้วเกิดผลเกิด อ่า ความพ้นทุกข์ไม่ได้ ทำให้สิ้นอาสวะ เนาะ สิ้นกิเลสตัณหา ทำให้จิตเนี่ยหายรุ่มหลงจนจิตนี้สงบจากอารมณ์พวกนี้นะ อ่า อ่าสลัดทิ้งความไม่แน่นอนความเป็นมายาเนาะอืมก็ขอให้พวกเรา ตั้งอกตั้งใจเนาะ หลวงตาก็เดินทางไปหลายต่อหลายที่เนาะอืมนะ ไปก็ อ่าไปให้กำลังใจเนาะ อ่าไปให้กำลังใจเนาะอ่า ให้กำลังใจพ่อใหญ่ใบไปหาหลวงตาหน่อยเด้อ นะ ไปให้กำลังใจ อ่าทุกสารทิศที่ไปก็โอ้ยเนาะอ่า เห็นแล้วก็ อ่าขออนุโมทนาสาธุการ ไปสถานที่ตรงไหน อ่าก็ได้ไปให้กำลังใจให้ประโยชน์เนาะ อ่าอ่านี่แหละชี้พาเดินทางตามรอยตถาคตเนาะเออ เออ หลวงตาก็มาถึงเมื่อวานเนี้ยเย็นๆเกือบมืดแล้วล่ะห้าหกโมงเย็นเนาะ เออก็เลยต้องพักผ่อนก่อนเนาะ อ่ะเอา ตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะจมิชันตุสัพเบปเรนตุสังกปาจันโดปรโสยถามณิโชติ ละโสยถา อภิวารณาสีริสานิจังวุธาปจายิโนจตารโร ธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ